สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาในเกม Roblox ใน map ของ Blade Ball นะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้เติม Robux ไว้ที่ประมาณ 10,000นะครับแต่ว่าผมก็ไปซื้อของในโหมดอื่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเหลือประมาณสัก 9,900 กว่าๆสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มของในเกม Blade Ball กันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งเข้าเกมมาใช่ไหมเนี่ยมันมีขึ้นมาละแพ็คล่อตาล่อใจจริงๆอ่ะผมไม่รู้นะว่าแบบมันคืออะไรหรือว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองแบบสุ่มแล้วก็ลองซื้อกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนเราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
สำหรับใครที่เราตามหาร้านเติมเกมราคาถูก Firstchoii Robux Shop มีบริการรับกด game pass
เลท7
เลยนะฮะ กับเติม Robux ด้วย ID Pass นะครับ ราคาถูกแถมปลอดภัย 100%นะครับ เพราะว่าเพจนี้นะมียอดกดไลค์ถึง 100,000 คนเลยทีเดียว สามารถเติม Roblox ได้หลายแบบ และสามารถเติมเกมได้อีกหลาย ๆ เกมเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถทักแชทเพจมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เพจไว้ให้ทาง description box นะครับ
โอเคครับเรามาเริ่มเลยดีกว่าโอเคเราซื้อก่อนเลยนี่เรามี Robux อยู่ที่ 9,500 นะโอเคผมควรจะจำผิดผมซื้อก่อนเลยไม่รู้อะไรอะซื้อแม่งเลยผมซื้อละ ability อะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้ดีกว่านะครับอันนี้มันคืออะไรครับคุณผู้ชมมันคือ skin เหรออันนี้ผมไม่ทราบนะมันมีราคา399กับ 3,400 ก็ตีไป 3,500 เนาะอันนี้มันคืออะไรวะมันทำอะไรได้อะถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าแบบมันทำอะไรได้เนาะนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันไหนคือสุ่มของอันนี้ใช่ปะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มของกันดีกว่านะครับปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราจ่ายไปเลย ไปครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันดีไม่ดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราซื้อ10 spin เลยนี่นะครับ749 Robux เรามีเยอะเราสุ่มแม่งเลยสุ่มไปเลยยาวๆโอเคครับสุ่มต่อครับ โอ้โหได้เหรียญมานะโอเคครับแต่เรามาสุ่มกันยาวๆเลยนะ ไปครับครั้งนี้เราก็ได้เป็นเหรียญนะแล้วกดกันยาวๆเลยนะครับผม ไปครับไปต่อ อันนี้น่าจะดีสุดแล้วปะในกล่องอันเนี้ยไอ้ Crusader อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะมาสุ่มจังหวะเราจะได้นะครับอุ้ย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 เฉียดเฉียดเฉียด โอ้โห นิดเดียวเองอะ โอ้โหมันจะแจกแต่เหรียญกูเดี๋ยวกูก็รวยตาย ไปครับไปต่อ เฮ้ยแต่มันก็ <laughs> ค่อนข้างเกลือเหมือนกันเลยเนี่ยโอเคเอ้ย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 อันนี้เรามีแล้วเปล่าวะ เหมือนจะซ้ำปะ เดี๋ยวนะ เหมือนเรามีแล้วหรือเปล่าสุ่มต่อเลยจนกว่าจะได้นะ Crusader สักอย่างเลยนะ อันนี้เรายังไม่ได้เลยโอเค spin เราก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ซื้อต่อเลยซื้อต่อยาวๆซื้อไป ซื้อต่อครับโอเคสุ่มต่อครับ Playtime Reward เก็บก่อนแล้วกันไปครับสุ่มต่อยาวๆแล้วสุ่มจนกว่าเราจะได้ดาบอันนั้นอะ สุ่มไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะได้อันนี้นะครับ เชสเซนโด โอ้โหไม่ได้สักทีไปครับสุ่มต่อครับ โอ้โหยาวๆครับผม ไม่ได้สักครั้ง เฮ้ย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 โอ้โห เกลืออยู่แล้วเนี่ยทำไปเล่นไป เนี่ยมันเฉียดอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมมันอะไรอ่ะ หรือดวงผมไม่ดีวะ เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 โอ้ตาย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหขอเหอะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยได้อันเนี้ยเนี่ยจะได้ตั้งใจเรียนซื้อใหม่ครับสปิน โอ้โห10 สปิน700เรายังไม่ได้เลยนะครับไอ้ดาบไฟอันเนี้ยคิเซนโดเนี่ยเราก็จะซื้อเรื่อยๆนะครับ ซื้อจนกว่าจะได้ ไปครับ ตอนนี้เรายัง อ๋อเราได้ของอันนี้แล้วแต่ไม่รู้คืออะไรกดรับไปก่อนแล้วกัน ไปครับสุ่มกันต่อ โอ้โหจะกดกันยาวๆเลยนะครับกดจนกว่าตังค์แม่งจะหมดอ่ะ โอ้โหไม่ได้สักทีว่ะทำไมอ่ะเพราะอะไรอย่างนั้นเหรอไปครับยาวๆผมรับของไปก่อนนะครับ ไปครับยาวๆเลยไปครับสุ่มต่อ รัวๆจนกว่าจะได้อันนี้ ไม่ได้ โอ้โหอะไรวะ อุ๊ย โอ้โหมันเฉียดอ่ะมันเฉียดอย่างเดียวแต่มันไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมหยุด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  โอ้โหแม่งจะหมดแล้วหน้าตังน่ะ โอ้ หมดอีกแล้ว หมดก็ต้องซื้อใหม่ไปครับผมจนกว่าจะได้นะครับจุดหมายของเราสุ่มจนกว่าจะได้ไปครับ โอ้โห ไปครับลุย แจกแต่เหรียญอะไรอ่ะ ไปครับ เฮ้ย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 โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้ย โอ้ my god มันยากตรงไหนเนี่ยอันนี้เนี่ยมันไม่ยาก ขอแค่อันเดียวพอทำไมมาถึงไม่ได้วะ โอ้ย เศร้าอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยไม่ ไปครับกดยาวๆ เนี่ยมันจะถึง50แล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้เลยดาบคิเซนโดเนี่ย โอ้ย ยิ่งกดยิ่งท้อ โอ้ย โอ้ยหมดก็ต้องซื้อเพิ่มมันมีจริงหรือเปล่าวะไอ้ดาบเนี้ยฮะมันมีจริงหรือเปล่า มันมีจริงไหม อยากรู้แค่นี้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าโอ้โหกดจนมือหงิก ยังไม่ออกสักอัน โอ้เบียดเคกูไม่ไหวแล้วนะ แบบมันมีกดทีเดียว10 ครั้งเลยบอกว่าแบบหมุนทีเดียวตูมเดียวเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งลุ้นทีละอันโอ้โหมัน โอ้ นี่เราสุ่มมา44 ครั้งแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยโอ้โห เฮ้ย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 มาแล้วเยี่ยมาแล้ว แล้วยังไง แล้วยังไงต่อโอเคเดี๋ยวสุ่มครบ50 ครั้งเลยนะครับจะได้รับไอ้นี่พอดีเลยอันนี้คือทองใช่ปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไง สรุปคือ แม่งไม่เข้าคลังกู อันนี้มันคืออะไรครับ Enchant Spin เนี่ยถ้าเกิดว่ารู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมไม่รู้เลยผมคือมือใหม่ โอ้โหพอมาแล้วมา2 อันเลยพอมาแล้วมาเรือๆพออยากได้แม่งไม่มา โอ้โหกูเหลือจะเชื่อ ไปครับครั้งสุดท้าย50พอดีกดเคมเลย โอ้ตังเรา20,000 กว่าเลยเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่าฮะ skill skin sword นี่ครับผมคิสเซนโด นี่โอ้โหโคตรเท่ อุ้ย เยโดชิดเค ดาบไฟ เจ็ดเคยังรอ โอเคเดี๋ยวเราทำอะไรกันต่อดีอันนี้ ทำอะไรได้ ทำอะไรได้อันนี้ อ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นอันนี้ปะพวกสุ่ม skin อะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอเคตังค์เราเหลือเดี๋ยวเราไปซื้ออันนี้ดีกว่า ตังค์เราเหลือเท่าไหร่วะอันนี้เลย ซื้อแล้วทำไงต่อ ซื้อแล้วก็ใส่ซื้อแล้วก็ต้องใส่ มาแล้ว นี่ใส่เลยแล้วยังไง แล้วทำไมตัวเราไม่เห็นเปลี่ยนตามเลยอะ อ๋อ limited ถ้าสีแดงก็จะเป็น unique แล้วพวก skin ตัวละครที่ผมต้องทำยังไงอะเนี่ย skin ตัวละครแบบเท่ๆอะผมต้องเปลี่ยน skin ตัวละครยังไงอะแค่ดาบมันเท่จัดเลยนะคุณผู้ชม skill ทำอะไรได้มั่งดู skill สิ ability อุ้ย เจ็ดแค่ยังหล่อนี่เป็นไงคุณผู้ชม เฟี้ยวไหมดาบผมก็สรุปวันนี้นะครับผมได้ดาบมา2อันนะครับก็คือ มีดาบอันนี้ เป็นหอกที่ผมซื้อมานะ แล้วก็มีนี่ครับคิเซนโด แล้วก็มี Dual Lightning นะครับโอ้โหยังหล่อโอ้โหอย่างเท่คุณผู้ชม โอเคก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะคงมาสุ่มเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้นะว่าแบบผมอยากให้ตัวละครผมมาเท่กว่านี้ผมต้องไปเปลี่ยนตรงไหน อันนี้ผมไม่รู้นะผมเป็นมือใหม่ในเกม Roblox นะครับโอเคครับผมถ้าใครทราบก็ช่วยนะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ครับผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจะจากกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ